สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากที่ดินแบ่งขายนะคะคลองสิบสองนะคะตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะนี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะวันนี้ค่ะตุ๊กจะพามาชมที่ดินนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะเนื้อที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตารางวานะคะเสนอขายตารางวาละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะโฉนดเลขที่ สองสี่เก้าหกสอง นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมค่ะนี่เป็นบรรยากาศหลังจากที่เราเคลียร์ลิงพื้นที่แล้วนะคะซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะตารางวาละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะท้ายแปลงนะคะอยู่ติดกับคลองแอลนะคะคลองแอนค่ะคลองสิบสองนะคะเนี่ยค่ะนี่คือแปลงที่ดินนะคะเนื้อที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตารางวาค่ะแต่ถ้าต้องการซื้อสองแปลงนะคะฝั่งโน้นนะคะเนื้อที่ ห้าร้อยห้าสิบแปดจุดสอง ตารางวานะคะฝั่งโน้นโฉนดเลขที่ สองสี่เก้าหกห้า นะคะเนี่ยค่ะนี่คือแปลงที่ดินนะคะซื้อสองแปลงนี้นะคะเนี่ยค่ะถ้าสองฝั่งรวมกันก็ สองล้านหกแสนสี่หมื่นห้าร้อย บาทค่ะเนี่ยค่ะโฉนดพร้อมโอนนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแบ่งขายแปลงนี้นะคะติดต่อคุณตุ๊กค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะแปลงนี้นะคะหากลูกค้าท่านใดชื่นชอบที่ดินแนวสวนเกษตรแบบนี้นะคะแล้วมาอยู่ถ้าจะเข้ามาอยู่เลยก็แนะนำให้ใช้โซลาร์เซลล์อะค่ะเนี่ยค่ะนี่นะคะบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินค่ะนี่นะคะที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะแล้วก็มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรค่ะสนใจติดต่อคุณตุ๊กนะคะนัดชมที่ดินได้ค่ะเนี่ยค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ